แม่จี๊ดแม่ชาลี เปิดดวงแต่งกามิน งานนี้ทำเอาแฟนคลับลุ้นเชียร์สนั่นเรียกว่าตอนนี้นะคะ ปังฉุดไม่อยู่แล้วสำหรับคู่จิ้น TikToker ชาวเกาหลีอย่างจีกามินกับหนุ่มแน็กชาลี ก็ต้องบอกเลยนะคะว่าเป็นคู่จิ้นที่มาแรงสุดๆ ตอนนี้นะคะทั้งคู่เนี่ยก็มีงานอีเวนต์แทบจะทุกวันนะคะ ทั้งงานพรีเซนเตอร์งานรีวิวไลฟ์สดผ่านช่อง TikTok ออกมาให้แฟนๆนะคะได้ฟินกับความมุ้งมิ้งน่ารักของพวกเขาแบบไม่ต้องพักกันเลยทีเดียวค่ะก่อนคุณแม่จี๊ดแม่ของชาลีนะคะ ก็ได้เปิดใจกับเพจล่าบันเทิง เมื่อถูกถามถึงกามิน fever มาก คุณแม่รู้สึกยังไง แม่จี๊ดกล่าวว่าในฐานะของคนเป็นแม่ก็ต้องขอบคุณที่ชอบเขาทั้งสองคน แม่เห็นลูกมีความสุขเราก็มีความสุขตามเขา เขายิ้มแย้มสดใสอย่างตอนนี้ก็คืองานแน่นมาก มีงานทุกวันเราก็ตามเชียร์แทบจะทุกงาน ทุกวันนี้คุณแม่เห็นเขายิ้มแย้มเขาสดใสนั่นก็คือสิ่งที่พิเศษที่สุดสำหรับแม่และเมื่อถามคุณแม่ว่าหากวันหนึ่งเขาทั้งสองตกลงปรงใจกัน คุณแม่จี๊ดเนี่ยกล่าวว่า ในฐานะที่เป็นแม่ก็ต้องคอยดูอยู่ห่างๆ เพราะว่าเขาเนี่ยโตแล้ว เราอาจจะไปพูดอะไรเยอะไม่ได้ แต่คุณแม่เองเนี่ยก็ได้เห็นทุกๆอย่างที่ทุกคนเห็น ได้เห็นที่เขาไลฟ์ด้วยกัน เห็นแล้วก็สดชื่น และแม่ก็โอเคมากๆค่ะ สรุปว่างานนี้นะคะ คุณแม่จี๊ดไฟเขียวแล้วก็โอเคกับว่าที่ลูกสะใภ้จีกามินมากๆค่ะและก่อนหน้านี้นะคะ ก็ยังมีคลิปที่ชาลีเนี่ยออกมาไลฟ์คู่กับคุณแม่จี๊ดซึ่งช่วงหนึ่งของการไลฟ์ของชาลีกับคุณแม่อยู่นั้นนะคะ ด้านฝั่งของกามินเนี่ยก็กำลังไลฟ์อยู่อีกห้องเช่นกันนะคะ ระหว่างที่คุณแม่กำลังนั่งไลฟ์อยู่จู่ๆชาลีเนี่ยก็พูดขึ้นว่า แม่แม่แม่ฝากคุยกับเพื่อนเพื่อนก่อนนะ ขอตัวไปหาแฟนแป๊บนึงด้านคุณแม่นะคะ ก็พูดขึ้นว่าอ้าวเขาจะไปหาแฟนเขาแล้ว
กิน
เนื้อไก่ค่ะ
อืม
เนื้อไก่หั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้น
แม่ฝากคุยเพื่อนแป๊บนึงนะขอไปหาแฟนก่อนแป๊บนึง
อ้าวเขาจะไปหาแฟนเขาละก็เลยปล่อยให้คุณแม่ คุยก็คุณแม่ก็คุยต่อนะว่าหลังจากที่แบบว่าให้อาหารตะภาพแล้วก็ยังมีหมาที่ชื่อน้องหมี ที่แบบคอยให้ข้าวเขาแล้วก็เป็นหมาแบบแถวแถวบ้าน
คลิปนี้นะคะ ยิ่งตอกย้ำสถานะความสัมพันธ์ของชาลีกับกามินนะคะว่าสถานะตอนนี้เนี่ยเป็นแฟนกันแล้วค่ะ งานนี้นะคะก็ทำเอาชาวด้อมที่เห็นไลฟ์นี้นะคะ ต่างหัวใจฟูเข้ามาส่งเสียงเชียร์มากมายนะคะ อาทิเช่น เอ็นดูคุณแม่ น่ารักมาก เข้าใจลูกชาย คุณแม่แลดูไม่ตกใจเลยที่ได้ยินคำว่าแฟน แสดงว่าคุณแม่เนี่ยรับรู้คอย support อยู่ห่างๆและล่าสุดนะคะ 2 เมษายนที่ผ่านมา คุณแม่จี๊ดแม่ของชาลีนะคะ ก็เปิดดวงแต่งกามิน งานนี้เนี่ยทำเอาแฟนคลับนะคะลุ้นเชียร์สนั่นค่ะ ซึ่งเป็นไลฟ์ที่สนุกมากนะคะ เมื่อคู่ฮอต2คู่มาเจอกัน ระหว่างคู่ของแก้มบุ๋มปรียาดาสิทธชัย กับพีทกันตพรหานพาณิชย์ทายาทโรงพยาบาลเอกชนชื่อดังปะทะคู่ของชาลีกามินนะคะ บอกเลยว่าไลฟ์นี้เนี่ยขายขำไม่ได้ขายของค่ะ และช่วงหนึ่งของการไลฟ์นะคะ แม่จี๊ดเนี่ยก็ได้มาเปิดดวงกามิน โดยชาลีเนี่ยให้แม่ช่วยดูลายมือให้กามินว่ามีเส้นอะไรบ้าง และถ้ามีเรื่องไม่ดีไม่ต้องบอกนะเดี๋ยวลูกจะเสียใจแม่จี๊ดเนี่ยบอกว่ากามินเส้นวาสนาสวยงามเขาจะมาได้เงินได้ทองและโชคลาภและชาลีเนี่ยก็พูดขึ้นว่าจริงจังนะแม่แม่ตอบว่าจริงจังสิกามินเป็นคนชอบเก็บเงินแถมงานนี้เนี่ยชาลียังแซวแม่ว่าแม่เส้นไหนที่ตบหลังลูกแรงๆตกใจทุกครั้งเลยเส้นไหนแม่งานนี้แม่จีนนะคะรับมุกตลบตอบว่านี่ไงเส้นนี้และแม่นะคะก็ยังได้บอกต่อว่ากามินจะรวยแล้วก็มีชื่อเสียงเพราะว่าเส้นวาสนาเขาขึ้นมาเต็มเลยงานนี้นะคะทีมงานเนี่ยยังชงเข้มว่าแม่คะเขามีเกณฑ์จะได้แต่งงานไหมคะเอาแล้วสิงานนี้ทีมงานชงเข้มจริงๆค่ะด้านชาลีนะคะพูดขึ้นว่าแม่เดาไปทั่วแล้วก็เดาถูกคนเลยว่าแม่นไม่กล้าดูเลยเดี๋ยวแม่ทักว่าแต่งเมื่อไรด้านแก้มบุ๋มนะคะก็ถามนะขึ้นว่าเอาทำไมชาลีนะคะตอบขึ้นว่านี่แม่เพิ่งทักว่าจะได้แต่งงานปีนี้
ดูนี่แม่มีเส้นอะไรเส้นอะไรเส้นอะไรดูหน่อยดูหน่อย
ไหน
ดูหน่อย
ดูดวงมีได้ดวงแต่งงานไหมคะ
ถ้าเรื่องอะไรไม่ดีไม่ต้องบอกนะเดี๋ยวลูกเสียใจเอาลูกเรื่องนี้ไว้ก่อน
เส้นวาสนาเขาสวยงามเส้นวาสนาเข้ามาจากเนินอะไรนะเนินพระเกศเขาจะต้องมา ได้เงินได้โชคได้ลาภจากทางต่างประเทศ
หนึ่งวันปั้นเหตุการณ์ ตอนนี้หมอดูเข้าแล้วค่ะ 돈 관련된 운도 좋고 운도 좋아요.
เอาแบบจริงจังจริงจังนะแม่จริงจังจริงจัง
นี่จริงจังนี่จริงจัง
เออ ไม่ต่อ
และ นี่นะเส้น เนินเสานี่เนินเสาเขานะ เป็นเขาเรียกว่าได้นูนมากเป็นคนชอบเก็บเงิน
돈 모으는 걸 좋아하는 사람이다.
เป็นคนชอบเก็บเงิน
แม่แล้วเส้นไหนที่ว่ามันบักแรงๆอ่ะเวลาบักใส่หลังลูกโคตรแรงเลยแม่เส้นไหนแม่ดูหน่อยดิ
เส้นไหนใช่ไหม นี่ไง
เส้นที่ชอบลูบหลังลูกแรงๆอ่ะตกใจทุกครั้งเลย
เนี่ย เส้นดาวศุกร์ปกติผู้หญิงเส้นดาวศุกร์ก็จะแบบว่า เป็นสีชมพูใช่ไหมอันนี้ก็จะเป็นสีเขียวนิดๆเนี่ย
แม่ดูจริงไหมเนี่ย
ก็คือโมโหร้าย
เพื่อนๆแซวว่าพี่พีชดูสมใจนะคะ
แม่ดูจริงไหมเนี่ย
จริงเมื่อกี้พี่พีทแอบกระซิบว่า
จริง
จริงจริง
เออ
แล้วดูสิเขาเรียกว่าคนนี้มีเส้นจินตนาการที่สวยงามนะ
อ่า
มีเส้นจินตนาการที่สวยงาม
แม่งมาพันมือแล้วตอนเนี้ย
คิดอะไรเขาคิดอะไรใช่ไหมเขาคิดความรวย
좋은 상상을 자주 하 고
เขาก็จะรวย
อ่า
เขาคิดถึงการมีชื่อเสียงเขาก็จะมีชื่อเสียงแบบมาก
약간 명예 관련된 상상을 하시 면
มากมากมาก
แม่พูดอะไรได้พูดอะไรไม่ดีเบรกไว้ก่อนนะ
유명해 진다고 하고 돈 많이 모을 수 있다.
ไม่ดีไม่ดี
상 상을 하면
เออ
ไม่ดี
또 진짜로 모을 수 있다고.
นี่ไงที่จะบอกว่าเขามีโชคดีละโอ้ เส้น
โอ้โหโอ้โห
นี
โอ้อะไรวะ
่ เส้นอาทิตย์เส้นวาสนาของเขาขึ้น ชัดแล้วก็สวยงามมากๆเลยมีสองเส้นลง มีสองเส้น ก็จะบ่งบอกถึงการมีเงินเยอะๆชื่อเสียงเยอะๆ
돈 많 이
เพื่อนๆถามว่ามีเกณฑ์แต่งงานไหมคะแม่
อันนี้ไม่ต้องดู
เส้น36
แม่เดาไปทั่วแล้วก็เดาถูกคนเลยบอกแม่น
กันแดดอันนี้คือดีมาก อันนี้
ไม่กล้าดูเลยเดี๋ยวแม่ทักว่าแต่งเมื่อไหร่
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้แม่ทักบอกว่าแต่งงานปีนี้อยู่เนี่ย
งานนี้เรียกว่าทำเอาชาวด้อมนะคะเข้ามาแซวในความ MVP ของแม่จี๊ดสนั่นอาทิเช่น ล่าสุดแม่ทักว่าจะแต่งงานปีนี้ดูจากความหวานแล้วมีลุ้น แต่งเลยเราเป็น FC Baby ต่อเลย พร้อมเลี้ยงหลานไปด้วยกันแต่งงานปีนี้เลยแม่ผมรีบ ชาลีจะไปไหนรอดบอกเลยงานนี้ชาลีเหมือนลูกไก่ในกำมือกามิน ชาลีคนดีคนหล่อขอให้นายเจอแต่สิ่งดีๆ แม่ทักพี่พีทว่าจะได้แต่งปีนี้ก็ได้แต่งแม่กลัวแม่แล้วกลัวทักแบบเดียวกันกับพี่พีทมันจบแล้วท่านแม่ทัพถอดกรอบแล้วใส่เอี้ยมทำงานบ้านครับ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ